อัปเดตดวงชะตาชาวมีนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่มีดาวอังคารนะคะ ขยับย้ายแล้วก็เป็นเกษตราธิบดี โดยดาวอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินรายรับผลประโยชน์ของชาวมีนนะคะ จะมั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นอย่างไรกับเรื่องเงินทองไปอัปเดตกันได้สำหรับใครลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ดวงรายเดือนฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับความเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาชาวมีนนะคะ ในช่วงมิถุนายนนะคะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกมีดาวสำคัญของชาวมีนก็คือดาวการเงินนะคะ ย้ายออกจากการทับลัคนาและอยู่ร่วมกับราหูนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงินมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะสำหรับมาตรฐานเกษตราธิบดีก็คือเรื่องความมั่นคงแข็งแรงเสถียรนะดังนั้นก็จะเป็นจุดที่ชาวมีนนะคะ มีเรื่องของแหล่งเงินทองนะคะ การเงินรายรับจะมีความสม่ำเสมอดีขึ้นนะจากเดิมที่อาจจะหาได้ใช้ออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ ช่วงนี้จะมีจังหวะได้เงินสม่ำเสมอ มีแหล่งทางการเงินที่เข้ามาเป็นจังหวะดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวอังคารยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะ ดังนั้นความงอกงามเจริญก้าวหน้าทางการเงินก็ก่อเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งหมายถึงเรื่อง แหล่งทำเงินใหม่ๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนทางการเงินนะ บางทีก็เป็นคนอายุมากกว่าศักดิ์สูงกว่าหรือว่าเจ้านายช่วงนี้นะคะ จะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ของชาวมีนในเชิงเกื้อหนุนนะคะ เงินทองช่วงนี้นะคะ อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางก็ได้ หรือบางท่านนะคะ เรื่องทางไกลก็มาเป็นเรื่องเงินทองรวมไปถึงเรื่องลงทุนนะคะ ก็อาจจะมีจังหวะมองเห็นโอกาสต่อยอดทางการเงิน ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่ มีช่องทางมีโอกาส แล้วก็มีเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอสำหรับชาวมีนนะคะ ดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะ ไปรวมอยู่ในภพสหัชชะ ดังนั้นเรื่องงานกลุ่มงานทีมนะคะ ก็น่าจะมีส่วนกับเรื่องเงินทองของชาวมีนด้วย บางครั้งหมายถึงพี่น้องคนใกล้ตัวนะที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินทองผลประโยชน์นะคะ อย่างไรก็ดีดาวตัวตนของชาวมีนนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ ดังนั้นเรื่อง งานการหน้าที่ความรับผิดชอบช่วงนี้นะคะ อาจต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะ เรียกว่าทำคนเดียวอาจจะ สำเร็จได้ยากดังนั้น จึงจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะคะ มักทำงานเกี่ยวข้องประสานงานหรือในเชิง เกื้อหนุนกันนะต่างตอบแทนนะคะ หรือว่าเป็นเชิงลักษณะปรับตัวเข้ากับสังคม เนื่องจากดาวตัวตนและการงานช่วงนี้ไปอยู่ในเรื่องของแวดวงสังคมนะคะ ดาวพฤหัสโคจรอย่างรวดเร็วช่วงนี้จึงส่งผล บางอย่างก็เหน็ดเหนื่อยนะกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าความพยายามบางอย่าง หรืออยู่ในช่วงที่ ต้องแอคทีฟตัวเองให้เข้ากับเรื่องของคนรอบตัวนะ เนื่องจากเป็นเชิงความเจริญก้าวหน้าการแข่งขันคู่แข่งศัตรูหรือแม้แต่เรื่องการปรับตัวก็มีเข้ามาหลายด้านหลายทางนะคะ บางท่านอยู่ในจุดที่เหนื่อยๆยากๆจากเรื่องการสอบการประเมินผล การมีกิจกรรมหรือได้รับมอบหมายการงานที่ต้องเหน็ดเหนื่อย อย่างไรก็ดีนะคะ เป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างเข้มแข็งก็จะมีเงินจากเรื่องความเหนื่อยความยากความพยายามเข้ามานะคะ ดาวพุธนะคะจะโคจรย้ายภพเรือนวันที่สิบนะคะเข้าสู่การเป็นเกษตราธิบดีอีกดวงหนึ่งนะคะโดยดาวพุธจะเป็นดาวเรื่อง สินทรัพย์บ้านช่องบ้านเรือนนะคะดังนั้นก็ถือว่ามันจะมีเชิง เรื่องของความเสถียรนะลงตัวในเชิงที่อยู่อาศัยได้นะคะหรือช่วงนี้นะคะการอยู่เป็นหลักแหล่งมากขึ้นหากใครเดินทางบ่อยนะเนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ บางท่านช่วงนี้มีลักษณะความลงตัวในเชิงครอบครัวมากขึ้นด้วยเนื่องจากดาวพุธเป็นทั้งเรื่องครอบครัวเครือญาติและเป็นเรื่องคู่ครองด้วยนะคะช่วงนี้จึงมีลักษณะเกี่ยวข้องกับคู่ครองบ่อยขึ้นบางทีเป็นเรื่องแก้ปัญหาติดต่อธุระนะหรือว่าบางท่านทำงานร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับชาวมีนนะคะช่วงนี้ดาวพระเกตกระตุ้นดาวเสาร์เป็นดาวลาภผลนะคะหมายถึงเรื่องลาภผลบางประการเรื่องสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะเรื่องที่ดินนะหรือเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเลือกสวนไรนาช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเชิงได้ลาภผล จากเรื่องเหล่านี้ได้นะคะรวมไปถึงอาจจะได้ข้าวของชิ้นใหญ่ในเชิงมั่นคงได้ด้วยเนื่องจากดาวพันธุช่วงนี้นะคะก็เป็นเกษตราธิบดีนะดังนั้นหมายถึงการลงทุนลงแรงกับอะไรที่มั่นคงในช่วงนี้ก็อาจจะก่อเกิดผลสำเร็จนะหรือมองเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะสำหรับชาวมีนนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะอยู่ไปหนึ่งปีดังนั้นในภาพกว้างนะคะตัวตนและการงานมักจะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะบางท่านเข้าสู่ธุรกิจประเภท network นะคะร่วมมือร่วมหุ้นนะหรือแม้แต่การทำงานที่ต้องพึ่งพาอาศัยกลุ่มทีมนะคะก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวตนชาวมีนนะคะอย่างไรก็ดีผลว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะเช่นใครที่มีดาวคู่ส่งเสริมนะคะคุณมักจะได้รับความเกื้อหนุนสังคมแวดวงเพื่อนชักนำไปในเชิงเรื่องหาเงินหาผลประโยชน์ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเจอคนเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะในขณะเดียวกันนะคะหากมีดาวคู่ศัตรูนะคะอย่างเช่นดาวเสาร์เป็นต้นอยู่ในภพเรือนสหัชชะในพื้นดวงนะคะก็มักมีปัญหาเรื่องสังคมนะเช่นเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ มีความขัดแย้งบ่อยกับเรื่องบุคลากรเรื่องคนนะรวมไปถึงระมัดระวังขัดแย้งทะเลาะกันได้นะกับเชิงคนใกล้ตัวพี่น้องนะคะสำหรับในรอบนี้ที่ดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้มาดวงเดียวมาประกบคู่กับดาวมฤตยูนะดังนั้นก็ส่งผลนะคะถ้าเราพูดถึงในเชิงทั่วๆไปของดวงดาวชีวิตมักต้องเกี่ยวพันกับสังคมใหม่ๆได้นะเรื่องต่างชาติต่างประเทศนะคะ เจอคนแปลกๆที่ไม่เคยพบปะพบเจอกันได้เข้าสังคมเรียนรู้สิ่งใหม่มันก็เป็นลักษณะนั้นได้นอกจากนี้นะคะมันยังเป็นเชิงความผันผวนได้ด้วยดังนั้นการคบหาคนนะไม่ว่าจะพื้นดวงเป็นอย่างไรของชาวมีนนะคะก็จะมีดาวมฤตยูมาเกี่ยวข้องทุกท่านนะดังนั้นก็จะถือว่าการพูดคุยในเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะต้องระมัดระวังผลประโยชน์นะคะการคบหาใดๆก็ถือว่าถ้ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะเราก็ต้องระแวดระวังเป็นพิเศษอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงมิถุนายนชาวมีนจะมีดาวการเงินเป็นเกษตรเรียกว่าจะเป็นลักษณะช่วงเดือนกว่าๆนะคะที่เงินทองมันจะเสถียรมั่นคงคล่องตัวนะช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่า จะเกี่ยวข้องกับคนมากนะก็จะมีจุดมีแหล่งหาเงินหาผลกำไรได้นะคะสำหรับชาวมีนนะถือว่าเป็นคนลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะส่งผลดีในเชิงปรับตัวเก่งนะคะอยู่ให้เป็นกับสังคมนะไม่ว่าคุณจะเข้าหมู่พวกใดซึ่งธรรมชาติของราศีธาตุน้ำนะก็มักจะ แรกๆใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแต่เมื่อปรับตัวได้ก็จะสามารถกลมกลืนเข้ากันได้กับทุกรูปแบบของสังคมนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวมีนที่มีครอบครัวเดือนนี้ดาวพุธนะคะเจ้าเรือนพันธุมีมาตรฐานเกษตราธิบดีหลังวันที่สิบนะคะถือว่าเรื่องครอบครัวครัวเรือนนะจะมีสภาวะลงตัวเสถียรมั่นคงในระดับหนึ่งโดยเฉพาะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยรถรายานพาหนะจะเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะการงานในเชิงเกี่ยวข้องกับอสังหายานยนต์หรือใช้บ้านใช้รถช่วงนี้ก็อาจจะได้มากหน่อยเนื่องจากเกษตรในเชิงเรื่องของการ ใช้สินทรัพย์หากินนะคะเงินทองก็เป็นเกษตรด้วยดังนั้นช่วงนี้ก็จะหาเงินได้จากแหล่งต่างๆเหล่านี้นะคะ สำหรับดาวพุธนะคะเมื่อเป็นเกษตรส่งผลในเชิงคู่ครองด้วยนะช่วงนี้หากคู่ครองนะคะ เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนต่างๆมาแล้วนะจะเข้าสู่จุดเสถียรมั่นคงในสิ่งที่คุณอยู่คุณเป็นนะคะ หรือบางท่านช่วงนี้จะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับคู่ครองเยอะเนื่องด้วยภารกิจกิจกรรมมีวัตถุประสงค์ร่วมกันหรือเจอกันบ่อยขึ้นได้รับภารกิจบุตรหลานบริวารนะคะเดือนนี้ยังคงมีดาวพระเกตุกระตุ้นภพวินาศนะคะมีรายจ่ายรั่วไหลอยู่บ้างนะในขณะเดียวกันการเงินจะหาได้ดีขึ้นนะคะเนื่องจากจากเดิมที่เป็นคู่ธาตุลมนะมักจ่ายเงินปุบปับฉับพลันเงินก้อนรวดเร็วนะถือว่า บรรยากาศการจ่ายเงินจะเป็นลักษณะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวมีนนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมหรือเป็นโสดนะเดือนนี้นะคะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนนะยังคงเป็นเกษตรจนถึงกลางเดือนนะคะถือว่าชีวิตยังคงเกาะติดอยู่กับคนอื่นๆการเข้าสังคมนะหรือช่วงนี้มีโอกาสได้เข้าร่วมงานสังคมงานที่คนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการศึกษาได้เช่นอบรมสัมมนาหาความรู้นะเจอกันด้วยเรื่องของการรวมตัวนะคะเพื่อทำประโยชน์มีกิจกรรมร่วมกันโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะกับการติดต่อเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรสมาคมลักษณะนี้นะคะสำหรับในเชิงการคบหานะถือว่าอาจจะมีเรื่องของคู่ครองกลับมามีความเป็นเกษตรนะคะช่วงนี้จึงมีเหตุนะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะบางคนก็คือคบหาพูดคุยนะคะช่วงนี้ดาวมรณะก็เป็นเกษตรในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะอาจหมายถึงการติดต่อคนเก่าคนเดิมความรักรีเทิร์นหรือมีโอกาสพบปะคนเดิมๆได้นะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงคนต่างวัยก็ได้นะดังนั้นช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะเกี่ยวข้องคลุกคลีกับคนประเภทนี้อยู่นะหรือว่าเรื่องต่างชาติต่างแดนต่างภาษานะคะ สำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะจะมีเรื่องของเรี่ยวแรงดีขึ้นกำลังวังชากลับมาความขยันขันแข็งก็ดีขึ้นด้วยนะคะมีเหตุให้ต้องหยิบจับทำนู่นนี่นั่น ดาวตัวตนช่วงนี้โคจรรวดเร็วผิดปกตินะคะส่งผลโรคภัยไข้เจ็บนะใครเป็นอยู่ก็ถือว่าเมื่อดาวอังคารย้ายนะคะมีแนวโน้มทิศทางดีขึ้นนะคะเรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้ก็โดดเด่นด้วยเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะเมื่อเดินโคจรดีนะคะส่งผลเรียนรู้เร็วนะอะไรที่เป็นเชิงเรื่องฝึกจิตฝึกใจสมาธิก็ดีด้วยการเรียนรู้ต่างๆเป็นไปอย่างคืบหน้านะคะรวมทั้งอะไรที่เป็นในเชิงตัวตนสุขภาพจิตจะสามารถแก้ไขปัญหานะคะมีวุฒิภาวะในการเผชิญกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะกว่าในช่วงแรกๆที่ราหูเพิ่งเข้าทับลัคนานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวมีนนะคะที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคอยากเสริมดวงนะแล้วก็ได้ประโยชน์ไปในเวลาเดียวกันรับฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเนื้อหาการพยากรณ์ดวงดาวนะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนถือว่าเป็นจุดโดดเด่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะที่จะดีขึ้นจะดีมากดีน้อยอย่างไรในช่วงนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงในส่วนหนึ่งนะบุญภาวาสนาส่งว่าจะได้หยิบจับรับเงินกันมากน้อยอย่างไรในแต่ละท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ
เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน